หน้าที่ของรัฐ เพียงแต่ว่าก็แยกให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐจะมีสองประเภท ประเภทหนึ่งคือประเภทผู้บริหารทางการเมือง เช่นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสสสวข้าราชการการเมืองอื่น แล้วก็พวกผู้บริหารท้องถิ่นต่างๆและอีกประเภทหนึ่งก็เจ้าหน้าที่ของรัฐทั่วไป
ครับ
ก็เช่นพวกข้าราชการรัฐวิสาหกิจ แล้วก็คนที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานของรัฐ พวกนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐทั่วไป
ครับ
ซึ่งรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เนี่ยอำนาจหน้าที่ในการไต่สวนเจ้าหน้าที่ของรัฐกับผู้บริหารทางการเมืองเนี่ยในเรื่องของในส่วนเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยคือไปเขียนว่ามีอำนาจหน้าที่ในการที่จะไต่สวนผู้บริหารการเมือง และเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งเป็นระดับตั้งแต่ผู้ในการกองหรือเทียบเท่าขึ้นไป
ครับ
แล้วในส่วนของตำแหน่งที่ต่ำกว่าผู้ในการกองหรือเทียบเท่าเนี่ยก็จะอยู่ในอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐ หรือเรียกย่อๆว่าคณะกรรมการปปท
ครับ
แต่รัฐธรรมนูญที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปนี้ในมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ยไปบัญญัติว่ามีอำนาจไต่สวนและวินิจฉัย นอกจากผู้บริหารทางการเมืองแล้วเนี่ยในส่วนเจ้าหน้าที่ทั่วไปเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่ดำรงตำแหน่งระดับสูง
ครับ
ซึ่งผมได้ตามไปดูในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับ ซึ่งได้นิยามคำว่าผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงไว้เนี่ยนะเดี๋ยวจะขออนุญาตอ่านให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่า
ครับ
ซึ่งทางคณะกรรมกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเห็นว่าควรจะให้อำนาจหน้าที่ของกมธในการไต่สวนเนี่ยนอกจากพวกตำแหน่งนักร่วมทางการเมืองผู้ว่าสาอัยการแล้วเนี่ยในส่วนข้าราชการทั่วไปเนี่ยควรจะมีอำนาจไต่สวนเฉพาะผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงเท่านั้น
ครับ
นอกนั้นก็อาจจะต้องเป็นอำนาจของคณะกรรมการปปทซึ่งจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายต่อไปนะครับผมขออนุญาตอ่านคำนิยามของผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงนะครับในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือเรียกย่อๆว่ากฎหมายปปชซึ่งได้นิยามไว้ในมาตราสี่นะครับว่าผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงหมายความว่าผู้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงทบวงหรือกรมสำหรับข้าราชการพลเรือนปลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการเหล่าทัพสำหรับข้าราชการทหารผู้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปลัดกรุงเทพมหานครกรรมการและผู้บริหารสูงสุดของรัฐวิสาหกิจหัวหน้าหน่วยงานอิสระตามรัฐธรรมนูญที่มีฐานะเป็นนิติบุคคลกรรมการและผู้บริหารสูงสุดของหน่วยงานอื่นของรัฐตามที่คณะกรรมการปปชกำหนดโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ครับ ครับ
และผู้ดำรงตำแหน่งอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติ
ครับ
ก็หมายความว่าถ้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ผ่าน
ครับ
ก็หมายความว่าต่อไปนี้คณะกรรมการปปชจะมีอำนาจหน้าที่ในการไต่สวนเจ้าหน้าที่รัฐทั่วไปในส่วนที่เป็นพวกข้าราชการพลเรือนรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานของรัฐนั้นตั้งแต่ระดับอธิบดีขึ้นไป
ครับ
เท่านั้นในส่วนที่เทียบเท่าอธิบดีแต่ไม่ใช่ตำแหน่งบริหารลงไปจะไม่อยู่ในอำนาจของปปช
ครับ
ก็จะไปอยู่ในอำนาจของคณะกรรมการปปท
ปปทครับ
นะครับซึ่งอันเนี้ยโดยความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าการทุจริตคอร์รัปชันนั้นมีจำนวนเรื่องไม่น้อย ที่เจ้าหน้าที่ของรัฐระดับที่ต่ำกว่าอธิบดีเนี่ยมีการสมคบกับนักการเมือง
ครับ
แล้วปรากฏว่าให้อำนาจหน้าที่ในการไต่สวนเนี่ย ไปอยู่ในอำนาจของคณะกรรมการปปทตั้งแต่ระดับ ต่ำกว่าตั้งแต่ระดับเทียบเท่าอธิบดีก็คือ สี่สิบ นั่นแหละแต่ไม่ใช่ตำแหน่งบริหาร ลงไปถึง ซี หนึ่ง เนี่ยจะอยู่ในอำนาจของการปปท
ครับ
ซึ่งคณะกรรมการปปทเนี่ยก็จะมีหน่วยงานธุรการของคณะกรรมการปปทก็คือสำนักงานปปท
ครับ
สำนักงานปปทนั้น มีฐานะเทียบเท่ากรม อยู่ใน การควบคุมกำกับดูแลของฝ่ายบริหาร ซึ่งฝ่ายบริหารก็มีอำนาจในก็สามารถที่จะสั่งการเข้าไปแทรกแซงอย่างยกตัวอย่างเมื่อไม่นานมานี้ เลขาธิการปปทซึ่งพันตำรวจเอกอะไรที่ปัจจุบันเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรม ได้ไปเดินตรวจที่ดินโบนันซ่า
ครับ
ปรากฏว่าเลขาปปทในยุคนั้นน่ะ ให้สัมภาษณ์ในลักษณะที่เอาจริงเอาจังกับเรื่องนั้นแล้วเรื่องนั้นเนี่ยปรากฏว่ามีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องผลสุดท้ายเป็นไงครับถูกย้าย
ครับ
เพราะฉะนั้นผมจึงไม่เห็นด้วยว่าการปราบปรามการทุจริตถึงแม้จะตำแหน่งตั้งแต่ ระดับสิบลงไปเนี่ย ไปอยู่ในอำนาจของคณะกรรมการปปทเนี่ยผมไม่เห็นด้วย
ทีนี้ประเด็นประเด็นครับ
เพราะถ้าเราถ้าเพราะถ้าเราดูอีกนิดนึงเพราะถ้าเราดูนะครับประเทศที่เขาประสบความสำเร็จในการปราบทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะ
ครับ
หน่วยงานการปราบทุจริตเขาจะมีแค่องค์กรเดียว
ครับ
เช่นยกตัวอย่างฮ่องกงเนี่ยเขาจะมี ไอ ซี เอ ซี เนี่ยเพียงองค์กรเดียวเท่านั้น
ครับ
ซึ่งมีอำนาจในการปราบทุจริตแต่อำนาจของเขาจะมากกว่าของประเทศไทยนะ
ครับ
นอกจากที่เขามีอำนาจในการไต่สวนวินิจฉัยเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วเนี่ยเขายังมีอำนาจที่จะดำเนินคดีกับเอกชนด้วย
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเพื่อความเป็นเอกภาพเดียวกันและก็ ในเรื่องของการทุจริตเนี่ย จะมีนักการเมืองเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้น หน่วยงานองค์กรที่มีอำนาจหน้าที่ในการปราบทุจริตนะ ข้าราชการหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกประเภททุกตำแหน่งทุกระดับเนี่ย ควรจะต้องอยู่กับองค์กรคณะกรรมการปปชซึ่งเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเนี่ยผมเชื่อว่าการปราบคอร์รัปชันจึงจะได้ผลครับ
ความหมายคือเอาปปทไปอยู่ในปปช
ถูกต้องโดยเอา
โดยใช้เป็นองค์กรเดียวแล้วก็ไปแบ่งรายละเอียดเอาในในหน่วยงานนั้น
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้องทั้งตัวบุคคลทั้งงบประมาณเนี่ยนะก็ไปยุบรวมกับคณะกรรมการปปช
ไม่ต้องแยกเป็นสองหน่วยงาน อืม ครับ
ครับ
ทีนี้ประเด็นที่มี ที่ขัดใจประชาชน
ครับ
อย่างมากก็คือเรื่องที่ไปค้างอยู่ปปชจนหลายเรื่อง
ครับ
หมดอายุความเนี่ยถ้าอยู่เป็นองค์กรเดียว
ครับ ครับ
จะรับงานไหวเหรอครับ
ก็ก็ไหวครับถ้าเกิดว่าเอาบุคลากรของปปทมารวมกัน
อืม
เหตุที่ว่า บางเรื่องนี่ใกล้ขายุความก็เพราะว่าถ้าไปดูจำนวนเรื่องเนี่ยเราเป็นหมื่นเรื่อง
ครับ
แล้วเราไม่ใช่ว่ารับผิดชอบเฉพาะพวกนายกรัฐมนตรีสสสวกับพวกอธิบดีอะไรที่ว่าหรือว่าบริการกองเท่านั้น
ครับ ครับ
แม้กระทั่งพวกสมาชิกท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยอยู่ในอำนาจปปชหมด
ครับ
แล้วไม่ใช่เฉพาะเรื่องทุจริตนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งเรื่องกฎหมายฮั้วกฎหมายขัดกันก็อยู่ในอำนาจปปช
ครับ
เพราะฉะนั้นปปชรับเรื่องมาเป็นหมื่นเรื่อง
อืม
นี่จึงเป็นเหตุผลว่าเราจึงทำในบางเรื่องเนี่ยเอาจากใกล้ขายยุความเพราะว่าเรื่องมากแต่ว่าคนเนี่ยยังไม่ได้สัดส่วน
ครับ ต้องถามท่านสปชที่ได้เห็นร่างแล้ว
ครับ
ครับ
คิดว่า การจะเอาอำนาจทั้งหมดไปไว้ที่ปปชหน่วยงานเดียวเนี่ย คิดว่ายังไงครับ
คือ ผมว่าเขาก็ แยกระดับในการปฏิบัติ
ครับ
หน้าที่อันนี้ผม ผมผมอาจจะไม่ลึกซึ้งเท่ากับท่านศรีชัยเพราะว่า
ครับ
เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีหมวดอื่นมาเสริม ในเรื่อง การปราบเรื่องทุจริตตั้งแต่ระดับเขาเรียกว่าหมวดว่าด้วยการอะไรก็เลย นักการเมืองที่ดีนะ
ครับ อืม
เอ่อซึ่งอันนั้นจะมีสภาพลเมืองกับสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติขึ้นมา
ครับอืม
ซึ่งผมเข้าใจว่าเมื่อก่อนเวลาเราจะ ปราบเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าไอ้คนที่จะร้องเรียนไปยังปปชเนี่ย ผมคิดว่าถ้า โดยบุคคลทั่วไปเนี่ยเขาไม่อยากที่จะ ไปเอาความกับใครต่อใครนะ
ครับ
นอกจากว่าจนถึงที่สุดจวนตัวที่สุดแล้วรู้สึกว่าเออจำเป็นต้องทำแต่ผมเข้าใจว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปออกแบบเรื่อง สภาพลเมืองกับสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติ
ครับ
ซึ่งอันนั้นจะเป็นการรวมกลุ่มของกลุ่มบุคคล เขาเรียกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ลุยเดี่ยวนะแต่ลุยกันเป็นกลุ่ม
ครับ
แล้วที่เหลือมันสามารถไปเอาผิดกับการ ทุจริตการคอร์รัปชันในเชิงทางการเมืองได้ด้วยอีกอีกอีกระดับหนึ่งเพราะว่าอันนี้ผมว่ามันจะมาช่วยเสริมกับปปชที่เป็นอยู่ได้ด้วย
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าถามว่า เป้าหมายหลักคืออะไรคือหนึ่งตรวจสอบได้ทุกระดับ
ครับ
แล้วก็การตรวจสอบเนี่ยซึ่งบางคนก็บอกว่าเขียนไว้อำนาจมันมากเกินไปเออลดลงหน่อยได้ไหมเพราะรู้สึกว่า
ครับ อำนาจประชาชนหรือว่าอำนาจของหน่วยงานอืม
เป็นนัก อำนาจประชาชนอำนาจประชาชนซึ่ง
ครับ
มันสามารถตั้งกลุ่มเป็นเป็นเป็น สภาพลเมือง
ครับ
กับสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติเนี่ยเขาก็บอกว่าหมายเพราะว่า ผมผมเข้าใจว่าตอนตอนที่เขาออกแบบเนี่ย ก็มีคนเสนอว่า ปัจจุบันมันมีปวช จังหวัดใช่ไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นไปปวชจังหวัดเนี่ยบางทีการรวมกลุ่มของปวชจังหวัดเนี่ย มัน สภาพลเมืองนี่เหมือน คนที่มีจิตอาสาที่จะเข้ามาดำเนินการในเรื่องอย่างนี้
อืม มาช่วยมาช่วยปปชจังหวัด
มาช่วยมาช่วยมาช่วยปวชจังหวัดแล้วที่เหลือเนี่ย
แต่เป็นลักษณะจิตอาสา
ใช่แล้วก็ เอาเรื่องบางเรื่องมาพิจารณาแล้วสามารถร้องเรียน
ครับ
สามารถที่จะไปสู่กระบวนการฟ้องร้องได้ด้วย
ครับ
ซึ่งสุดท้ายเนี่ยคดี ทุจริตทางการเมืองเนี่ยเขาก็มาคิดว่าไม่น่าจะมีอายุความแบบก่อนมันไปดึงจนจนขาดอายุความอันนี้ผมว่าต่อไปเขาจะไม่ใช้แล้ว
อืม ครับ ครับ
แล้วว่า
ต่อไปไม่มีอายุความ
คดี ความไม่มีอายุความเพราะถือว่าเป็นคดีที่
ครับ
ที่มันสามารถหลีกเลี่ยงในในข้อ อะไรในช่วงที่ตัวเองมีอำนาจได้ด้วย
ครับ
ก็พยายามยื้อจนตัวเองจนจนจนหมดอายุความแล้วค่อยค่อยว่ากันอีกที
ทีนี้มีข้อเสนอมาอีกอันหนึ่งว่าจริงๆแล้วหน่วยงานปปชถ้าต้องรับเละทุกเรื่องเนี่ย ก็อาจจะ ปริมาณงานอาจจะมากเกินไปหรือไม่ก็เลยมีความคิดว่าจริงๆแล้วการปฏิบัติงานของข้าราชการในการจัดซื้อจัดจ้างที่เอื้อประโยชน์กันอยู่เนี่ยหน่วยงานทุกหน่วยงานก็มีหน้าที่ในการต้องจัดการคอร์รัปชัน
ครับ
ด้วยแทนที่จะผลักภาระไปที่ปปชไม่งั้นจะกลายเป็นว่ากลุ่มปฏิบัติก็ตั้งกลุ่มเพื่อจะตั้งป้อมกับปปชแต่ปปชมีหน้าที่ในการกำกับดูแลให้หน่วยงานนั้นๆเนี่ยตรวจสอบคอร์รัปชันจะดีกว่าไหมในการกระจายอำนาจออกไปและถ้าผู้นำหน่วยงานตรงนั้นไม่ทำหน้าที่ปปชจัดการผู้นำหน่วยงานนั้นเลย
ผมว่าไม่ดีกว่า
มันก็จะเป็นลักษณะว่าแต่ละจุดก็มีส่วนการตรวจสอบของตัวเองอยู่ด้วย
ผมว่าไม่ดีกว่าฮะก็คืออย่างนี้ผมจะให้เหตุผล ก่อนจะถึงจุดนั้นผมขอเพิ่มสำคัญอีกนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
เหตุผลที่ผมบอกว่าให้การปราบคอร์รัปชันเนี่ยมีเอกภาพเป็นองค์กรเดียวเนี่ยนะ เพราะว่าในส่วนข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่ต่ำกว่าผู้อธิบดีเนี่ยสมคบกับนักการเมืองเนี่ยมันมีจำนวนไม่น้อยเนี่ย
ครับ ครับ อืม
เหตุผลอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า กฎหมายปปทกับกฎหมายปปชเนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าสองมาตรฐาน
ครับ
สองมาตรฐานยังไงฮะคืออย่างนี้ ในกฎหมายปปชนะฮะซึ่งก็คือว่า รายละเอียดเนี่ยได้เพิ่มเติมจากรัฐธรรมนูญ
ครับ
กฎหมายปปชปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของคดีอาญานะครับคือคดีวินัยก่อน คดีวินัยเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราคงจะเคยได้ยินว่าปปปเนี่ยเป็นเสือกระดาษ เพราะว่าที่เป็นเสือกระดาษเหตุผลเพราะว่าพอปปปเนี่ยมีการสืบสวนสอบสวนไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นความผิดทางวินัยส่งผู้บัญชาลงโทษ
ครับ
ปรากฏผู้บัญชาเขาไม่ลงโทษก็ได้เพราะกฎหมายบังคับ
อืม
ผลท้ายผู้บัญชาไม่ลงโทษก็จบ
อ่ะตรงนี้นะครับที่เป็นประเด็นว่าต่อไปนี้เนี่ยแทนที่จะสอบสวนแล้วก็ลงโทษในส่วนของปปชเท่านั้นเนี่ยให้ทางหน่วยงานนั้นพิจารณาโทษเหล่านี้ก่อน
ครับ
และถ้าเกิดไม่ยอมมีการสมยอมมีการช่วยเหลือดำเนินในการที่จะจัดการคอร์รัปชันปปชก็ลงโทษกลุ่มนี้หนักเลยแทนที่จะเอาปริมาณงานทั้งหมดมาไว้ที่ปปชเนี่ยเอาปริมาณงานการตรวจไว้ที่หน่วยงานนั้นนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าหน่วยงานนั้นละเลยเนี่ยปปชค่อยเป็นดาบสองแล้วแรงอืม
ผมว่าเสียเวลาฮะเพราะกฎหมายปปชปัจจุบันเนี่ยมันมีอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
ว่าลงไปเนี่ยถ้ากรณีให้คุณลงโทษแล้วคุณไม่ลงเนี่ยผิดไม่มีอยู่แล้ว
ครับ
คือมันข้ามขั้นนั้นแล้ว
อืม
เพราะว่าในอดีตเนี่ยนะจากที่ผมเรียนอ่ะพอส่งไปเขาไม่ลงโทษจบและแม้แต่คดีอาญานะฮะพอเราส่งไปพนักงานสอบสวนเนี่ยลองคิดดูนะประธานปปเมื่อก่อนนะอดีตรองประธานศาลฎีกา
ครับ
มีมติชี้มูลแล้วว่าผิดอาญาส่งไปพนักงานสอบสวนปรากฏรัฐมนตรีดาวเม็ดเดียวฮะ
ครับ
สั่งไม่ฟ้อง
อืม
เสนออัยการสั่งไม่ฟ้องจบเลยฮะนี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมปปเสือกระดาษเราก็เลยต้องมีปปชขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วให้มีอำนาจมากขึ้นใช่ไหมฮะพอมีอำนาจมากขึ้นเนี่ยกฎหมายก็เลยมีการใส่รายละเอียดไปว่า เมื่อมีความผิดทางวินัยเนี่ยก็ส่งผู้บัญชาลงโทษตามฐานความผิดที่ปปชมีมติคือเขียนบังคับไปเลย
ครับ อืม
แล้วเขาก็ลงโทษตามมติเพราะถ้าเขาไม่ลงเนี่ยเท่ากับว่าเขาไม่ทำตามกฎหมายปปชเขาก็มีความผิด
ครับ
ทางวินัยเพราะว่าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายใช่ไหมคราวนี้ในส่วนความผิดทางอาญา
ครับ
กฎหมายปปชเนี่ยได้เขียนบังคับไปเลยว่า เมื่อเราส่งไปให้อัยการสูงสุดเนี่ย อัยการสูงสุดเนี่ยเกิดเห็นว่า หลักฐานเราไม่สมบูรณ์ก็ตั้งคณะทำงานร่วมระหว่างอัยการกับปปชจำนวนเท่าๆกัน แล้วคณะชุดนี้ก็มาดู ถ้าเกิดว่ายังหาข้อยุติไม่ได้เช่นสมมติว่าเอาละอัยการบอกว่าไปสอบเพิ่มมาสองปากแล้วไปสอบเพิ่มให้
ครับ
พอสอบเพิ่มปุ๊บก็บอกว่ายังมีความเห็นต่างอีกเราบอกสอบสองปากแล้วเราบอกโอ้ยสมบูรณ์แล้วล่ะสั่งฟ้องได้อัยการสูงสุดบอกถึงแม้สอบแล้วก็ยังไม่สมบูรณ์ควรสั่งไม่ฟ้องอย่างนี้ถือว่าหาข้อยุติไม่ได้กฎหมายรัฐธรรมนูญก็เลยเขียนไว้เลยบอกว่า กรณีหาข้อยุติไม่ได้เนี่ยให้ปปชเนี่ยฟ้องเองหรือแต่งตั้งทนายความฟ้อง
อืม
ใช่ไหมแต่ปรากฏว่าพอเราย้อนไปดูกฎหมายปทปปทกฎหมายปปทไม่ได้เขียนอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
กฎหมายปปทเนี่ยคือในส่วนของวินัยเนี่ยเขียนทำนองกฎหมายปปช
ล้อเลียนกันมาอืมครับ
ล้อเลียนกันมาคือวินัยส่งไปผู้บัญชาก็ลงโทษตามฐานความผิดที่ปปทมีมติ แต่อาญาเนี่ยปรากฏว่าไม่เหมือนกันเลย อาญาเนี่ยไปเขียนว่า คณะกรรมการปปทเมื่อมีมติแล้วเนี่ยนะ ให้ส่งไปเพียงพนักงานอัยการเฉยๆไม่อัยการสูงสุดนะ อัยการท้องที่เกิดเหตุท้องที่เหตุนั่นแหละครับ
อืม
อัยการเกิดเหตุแล้วสั่งไม่ฟ้อง เรื่องกลับมาที่คณะกรรมการปปทถ้าคณะกรรมการปปทยืนยันว่าเรื่องนี้ต้องสั่งฟ้องเรื่องก็กลับไปที่อัยการสูงสุดเป็นคนชี้ขาด ถ้าอัยการสูงสุดชี้ขาดสั่งไม่ฟ้องจบครับ
อืม
ผมจึงบอกไงว่านี่มันสองมาตรฐาน
ครับ
ทำไมทีเจ้าหน้าที่ของรัฐตั้งแต่ระดับอธิบดีปัจจุบันนี้คือผู้บัญชาการกองขึ้นไปเนี่ยถ้าผิดอาญาเนี่ยอยู่ในอำนาจปปช อัยการสูงสุดบอกไม่สมบูรณ์ไม่ฟ้องปปชฟ้องเองได้แต่พอกฎหมายปปทข้าราชการที่ทำผิดตั้งแต่ระดับเจ็ดลงไป ส่งอัยการแต่ส่งอัยการไปอัยการบอกว่าสั่งไม่ฟ้องส่งส่งคณะปปทปปทเห็นว่าควรฟ้องส่งอัยการสูงสุดอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องคดีจบ ซึ่งเห็นว่าจะเห็นได้ว่ากฎหมายอันนี้เป็นเป็นสองมาตรฐาน กลายเป็นว่าคนที่อยู่ในอำนาจปปทซึ่งระดับตั้งแต่ สี่ เจ็ด ลงไปเนี่ย สิ้นสุดเพียงแค่อัยการสั่งไม่ฟ้อง
ครับ
สูงสุดสั่งไม่ฟ้องจบเลยแต่ถ้าระดับผู้บัญชาการกองขึ้นไปเนี่ย ถ้าปปทส่งไปแล้วอัยการสูงสุดไม่ฟ้องปปชฟ้องเองได้เนี่ยซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยกฎหมายไม่ควรจะเขียนสองมาตรฐาน
ครับ
ทั้งๆที่เป็นเรื่องของการปราบทุจริตเหมือนกันใช่ไหมเพราะผมจึงไม่เห็นด้วยว่าการไปแยกองค์กรปปทและองค์กรปปทก็สังกัดฝ่ายบริหารเพราะฉะนั้นการปราบคอร์รัปชันที่ผมบอกอะว่า